ยายสวัสดีจ้า
แล้วแล้ว
จ้า
ยายชื่อหยังจ้า
ยายชื่อบัวหงสร้างรอ บ้านหัวนา
อายุจักปีแล้วจ้า
หกสิบสองปี
อันประวัติความเป็นมาบ้านหัวนาเป็นจั่งใดจ้า
ผมเป็นม้าของบ้านหัวนาตะกี้เพิ่นก็อยู่บ้านถามพุ่นละน้ำท่วมวันนี้เพิ่นผู้เสียงก็เลยพาใหญ่ขึ้นมาอยู่เป็นโน้นเลยเอิ้นโน้นบ้านหัวนา
อ๋อ
อ๋อนั่นมาคนนะ
เออ เออ
แล้วอันของปอของผู้แทนเป็นไงนะครับ
ประวัติของปู่แสนน่ะโอ้ ประวัติของปู่แสนนี่เราก็ลำบากมาคือกันหลาเราก็เลี้ยงลูกอย่างนั้นเราก็ย้ายมาแต่ใส่บุญแล้วเราจะค่อยมาอยู่นี่ย้ายก็บ่รู้คือกัน
โอ้ครับ
อ๋อ
จ้าขอบคุณค่ะ
แล้วครับ
อ่าอืมพากันไปท่าก่อน
สมัยแต่ก่อนนั้น ลูกหลานเว้าก็ดี โอ้ยลูกหลานฟังก็อาจสิ บ่ได้ ซึ้งถึงตรงนั้นขนาดใดเพราะว่าสมัยก่อนเพิ่นย้ายหา ที่ปลูกสร้างหาที่หาชัยภูมิที่เหมาะสม ที่ปางแปลงปลูกบ้านแปลงเมืองหาที่ทำอยู่ทำกินสมัยแต่ก่อนน่ะ จึงมีการย้ายบ้านกัน บ่บ่เป็นเรื่องผิดปกติแต่ว่ามันเป็นปกติ ย้ายบ้านหาพื้นที่หาทำเล ทำอยู่ทำกินสมัยก่อน ปรากฏว่ามีบุคคลคณะหนึ่ง สิบสองครอบครัว เดินทางมานำกัน หนึ่งในนั้น จำได้ว่าชื่อว่าพ่อแสนเมือง หนึ่งในสิบสองครอบครัวนั้น มีพ่อแสนเมืองเป็นหัวหน้าคณะ ก็บ่ได้มาจากไกลนะมาเขตจังหวัดขอนแก่นนี่เด้แต่ก่อนมันไกลกันเนี่ยใช้เกียนเป็นพาหนะ สมัยก่อน ใช้เกียนเป็นพาหนะ มาโดยคาราวานเกียน คนน้ำเซินมานี่ พอมาเห็นบ้านหัวหน้านี่มาเห็นชัยภูมิที่เหมาะสม สำหรับกับ บุกร่างทางโค้งเพื่อทำการเกษตรสมัยก่อน ทำการเกษตรเพราะว่ามองเห็นหลายๆทิศหลายๆทาง มองไปทางทิศใต้นี่ก็เห็น เป็นที่ราบไปจดบ้านแทน จุดจดเป็นรถบ้านมอน มองไปทางด้านทิศตะวันตกนี่ก็เป็นเป็นเนิน สูงไปสู่ โคก สมัยก่อนมันเป็นเทือกมาจากภูตะเภา เป็นเทือกดงเทือกป่ามา ในบริเวณบ้านนี้มีแต่ต่อไปจริงไม่หังซะก่อน ก็เลยเห็นว่าบ้านหัวนานี่เป็นที่เหมาะสมสำหรับ การทำการเกษตร เป็นให้เป็นนาเพื่อทำการเกษตร ดังนั้นพ่อแสนเมืองก็ได้ตั้งหลักปักฐานตรงนี้ เริ่มต้นสิบจากสิบสองครอบครัวเป็นผู้ ก่อบ้านแปลงเมืองครั้งแรก